อันดับแรกเลยที่ทำได้เร็วสุดก็คือการทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ อันนี้ก็จะช่วยแบบวินิจฉัยในกลุ่มที่คนไข้เริ่มมีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือกล้ามเนื้อหัวใจตายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย <coughs> เป็นวิธีการที่ทำได้เร็ว แต่ว่าอาจจะความไวความจำเพาะของการตรวจด้วยวิธีนี้อาจจะไม่สูงมาก อันดับถัดไปก็คือถ้าเราสงสัยว่าผู้ป่วยเนี่ยน่าจะมี อาการที่เกิดจากเส้นเลือดหัวใจตีบจริงๆนะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ย ไปทำการตรวจเพิ่มเติมชนิดที่ ต้องมีการเอ็กซ์ไซส์เกิดขึ้นเริ่มด้วยนะคะ เช่นคือการเดินสายพานนะคะ การเดินสายพานเนี่ยก็จะเป็นการตรวจ โดยให้ผู้ป่วยเดินบนลู่วิ่ง แล้วก็จะมีการตรวจ คลื่นหัวใจไฟฟ้าหัวใจเนี่ยในขณะที่ผู้ป่วยวิ่งนะคะ ก็จะเป็นการ ดูได้ชัดเจนขึ้นว่าณขณะผู้ป่วยกำลังออกแรงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าหรือไม่นะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ความไวในการวินิจฉัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ อยู่ประมาณสัก 70% นะคะ ถ้าเกิดว่า ผู้ป่วยวินิจฉัยแล้วเนี่ยว่า ทำวิธีนี้แล้วมีความผิดปกติก็อาจจะส่งผู้ป่วยเนี่ยไปทำการตรวจด้วยการฉีดสีเพิ่มเติมนะคะ คราวนี้เนี่ยยังมีวิธีการอื่นอีกสำหรับผู้ป่วยบางท่านที่ไม่สามารถจะเอ็กซ์ไซส์ได้บนลู่วิ่ง เช่นมีอาการปวดเข่านะคะ หรือว่าเดินไม่ไหวนะคะ เราก็จะมีเทคนิควิธีอื่นที่ใช้ในการกระตุ้นแทนก็คือการให้ยาให้สารเภสัชจลนศาสตร์บางตัว แล้วก็ร่วมไปกับการถ่ายภาพ อัลตราซาวด์นะคะ เช่น การทำเราเรียกว่าเป็น Echocardiogram นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยเห็นหัวใจทำงานในขณะที่เราให้ยากระตุ้นหัวใจไปด้วยนะคะ ก็เราจะสามารถที่จะตรวจพบ ลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจที่บีบตัวน้อยกว่าปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจวัดชนิดที่ความไวเพิ่มขึ้นอีกนะคะทำให้เราสามารถ วินิจฉัยผู้ป่วยได้ไวขึ้นนะคะ นอกเหนือไปจากอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ให้ยากระตุ้นแล้วก็ให้คนไข้เนี่ย ไปเข้าการทำเอ็กซเรย์นะคะ เป็นในส่วนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะด้วยเทคโนโลยีที่มีมากขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะดูมองเห็นเส้นเลือดได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจได้ในเวลาเดียวกันนะคะ ซึ่งการตรวจ ลำดับถัดไปนี้เนี่ยก็จะยิ่งมีความไวและความจำเพาะที่เพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจมากๆ เราก็จะนำคนไข้ทั้งหมดเนี่ย ไปทำการตรวจวิธีสุดท้ายเลยก็คือการฉีดสีเส้นเลือดหัวใจค่ะ ก็คือสำหรับเทคนิคของการวินิจฉัยด้วยการฉีดสีเส้นเลือดหัวใจเนี่ยจะเป็น เทคนิคที่เราใช้ในการวินิจฉัยโรค และก็ร่วมไปกับสามารถรักษาให้การรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเราจะใช้การ ใส่อุปกรณ์นะคะ ซึ่งมีขนาดเล็กเข้าไปทางหลอดเลือดที่ต้นขานะคะ หลอดเลือดแดงที่ต้นขาหรือเป็นหลอดเลือดที่หลอดเลือดแดงที่บริเวณข้อมือของผู้ป่วยได้ แล้วก็ เพื่อไปฉีดสารทึบแสงเนี่ยสารทึบรังสีเนี่ยที่หลอดเลือดหัวใจโดยตรง และเราสามารถที่จะมองเห็นว่าร่องรอยตีบแคบของหลอดเลือดเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะคะ อาจจะอยู่ในเส้นเลือดทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาก็ได้นะคะ ซึ่งเมื่อเราเห็นร่องรอยที่ชัดเจนว่าคนไข้มีโรคจริง เราก็จะ ให้การรักษาโดยการที่ ในบางรายที่สามารถที่จะเหมาะสมที่จะทำการขยายด้วยหลอดด้วยขดลวด แล้วก็ใส่ ทำขยายด้วยบอลลูนแล้วก็การขดลวดขยายไว้ เราก็สามารถใช้วิธีนั้นได้ต่อเลยนะคะ